เดิมผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับเมื่อประมาณสักปี สี่ห้า สี่สี่สี่ห้านะครับแล้วก็เป็นต่อเนื่องมาประมาณสักสามปี
ค่ะ
นะ ก็ ก็ไปรักษากับที่โรงพยาบาลปกตินะฮะก็กินยา ต่อเนื่องมาสามปีเนี่ยมัน มันก็กินเหมือนเดิมนะฮะกินเหมือนเดิมต่อเนื่อง ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราดีขึ้นเลยนะฮะนี้มาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซีนะฮะก็เลยลองทานอย่างต่อเนื่องนะครับทาน เอโดซีมาเนี่ย สี่มื้อต่อวันนะครับก็ครั้งละ ยี่สิบหยดสี่มื้อนะฮะ พอทานต่อเนื่องไปสักประมาณสามเดือนก็ไปตรวจนะฮะอย่างแรกที่คือ ลดจำนวนยาที่กินต่อ ต่อมื้อลงนะจากเดิมเนี่ยกินเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็เย็นเม็ดหนึ่งหมอก็ให้ลดลงเหลือเม็ดเดียวซึ่งก็น่าแปลกนะครับเพราะว่า ปกติเรากินมาสามปีเนี่ยไม่เคยได้ลดยาเลยเราก็ต้องรักษาอยู่แบบนั้นนะฮะแต่พอเรามาดื่มเอโดซีเนี่ยปรากฏว่าเราได้ ลดยาเพียงแค่ทานไปสามเดือน แต่จากนั้นก็ทานต่อเนื่องไปอีกสามเดือนครับ
ค่ะ ค่ะ
พอทานไปอีกหกจนถึงหกเดือนเนี่ย หมอก็บอกว่า มันไม่มีเชื้อแล้วนะก็เลยไม่ได้ให้ทานยาต่อจากเดิมที่กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ ไม่ได้กินยาแล้ว ทีนี้หมอก็ให้ดูอาการไปอีกก็ทานเอโดซีต่อไปอีกสามเดือนก็รวมเป็นเก้าเดือน ก็ปรากฏว่าตรวจครั้งที่สองครั้งที่สองที่ไม่ครั้งแรกไม่มีเชื้อนะฮะครั้งที่สองก็ไม่มีเชื้ออีก
ค่ะ
นะฮะแต่หมอก็จะไม่แน่ใจเพราะว่ามันอาจจะกลับมาได้พวกไทรอยด์อย่างนี้นะครับแล้วผมเองก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเราจะแต่งงานเนี่ยแล้วตอนนั้นก็จะแต่งงานแล้วก็ห้ามมีลูกถ้าเป็นไทรอยด์ก็เลย
ค่ะ
<coughs> ทานต่อเนื่องไปอีกจนครบหนึ่งปี หมอก็ ยืนยันว่าเราไม่มีเชื้อแล้วก็น่าจะปลอดภัยแต่ก็เหมือนกับมันไม่มีอะไรแน่นอนเขาก็จะพูดทำนองว่าก็ต้องดูแลร่างกายนะมันอาจจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยเราเองก็ อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซีอยู่แล้วนะครับเราก็ทานได้อย่างต่อเนื่องก็ทานมาจนปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ
น่าจะสักสิบห้าปีแล้วครับนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอาการของไทรอยด์เกิดขึ้นอีกนะฮะก็
ค่ะ แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีลูกด้วย
ก็ก็แต่งงานแล้วก็มีลูกสามคนเรียบร้อยนะฮะก็ไม่ไม่ไม่ได้ส่งต่อเชื้อไปให้ลูกอะไรนะก็แสดงว่ามันมีความชัดเจนว่า
อ๋อค่ะลูก
ไอตัวอาหารเสริมเนี่ยมันช่วยให้เราเสริมการรักษานะจริงๆเรากินยาหมอตลอดนะครับเพียงแต่ว่ากินยาหมออย่างเดียวมันก็กินอยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่ดีขึ้นเลยคือมันจะมันไม่มันไม่ทรุดแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่พอเราได้อาหารเสริมตัวนี้มาช่วยเอโดซีนะครับมันก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเหมือนกับร่างกายเรามัน มัน มันช่วยในการรักษาตัวมันเองแล้วก็ขจัดเชื้อตัว
ค่ะ
ไทรอยด์ออกเองนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษอีกนะครับ
ค่ะ อืมเท่ากับว่าตอนนี้ก็คือไม่ไม่มีอาการหรือไม่ไม่มีเชื้อเลย
ไม่มี ไม่มีไม่มี
แล้วก็ไม่ได้ส่งผลถึงลูก
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยก็ปกติทุกอย่างนะซึ่งใครเป็นไทรอยด์เนี่ยทานได้นะครับแล้วมีหลายเคสที่ผมเจอในระหว่างที่
ค่ะ
อยู่กับผลิตภัณฑ์ Adoxy เนี่ยเขาก็เป็นไทรอยด์เขาก็จะดีขึ้นหมดครับ
ค่ะ
เนี่ยเพียงแต่ว่ากินต่อเนื่องได้มากพอหรือเปล่าแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการรักษาเพราะว่าเชื้อพวกนี้กว่าจะร่างกายเราจะขับออกหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาอย่างน้อยก็หกเดือนขึ้นไปครับ
ค่ะ
อืมนะ
โอเคขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ